ทุกคนผมไม่ไหวแล้วผมต้องใช้สูตรจริงๆแล้วรอบเนี้ย work ไหมสูตรนี้ป้าบเขาให้ครับผมเฮ้ยเพิ่งใช้สูตรไปแค่แป๊บเดียวขอ ต้องแบบนี้ดิวะ เอาหลายเอาหลาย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 งบ30ใช้สูตรเดียว
วัด500มาตังผู้ใหญ่บ้าน
คำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหาไม่เหมาะสมกับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี กราบสวัสดีกับทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับผมนะครับบังอ๊อดเจ้าเก่าเจ้าเดิมเพิ่มเติมคือมาแจกสูตรเกมแมวนะฮะก่อนอื่นเลยใครที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับรบกวนกด Subscribe ให้หน่อยนะฮะวันนี้นะครับมีงบ30 บาทนะครับผมเผลอกดไปเมื่อกี้นี้ได้40งบเพียงเท่านี้ปั้นยังไงให้ถึง 1,000 เร็วๆนะครับเดี๋ยวผมสอนนะครับก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาต bet 1 บาทนะครับแล้วค่อยไล่ bet ไปทีละขั้นนะครับอันนี้คือ step แรกนะเดี๋ยวฟังกันไปเรื่อยๆนะครับคูณ4เข้ามาจังหวะนี้หมุนไปเรื่อยๆนะครับชิวๆนะครับเพราะถ้างบน้อยเนี่ยเราต้องใจเย็นนะครับตอนนี้เพิ่มมาเป็น42นะครับผมมาได้มาอีก6บาทมาไปต่อครับคูณ4ไปคูณ6แล้วตอนนี้มาถึงขั้นตอนที่2นะครับผมขออนุญาต bet เป็น2บาทแล้วกันนะครับแล้วก็หมุนยาวๆกันไปเลยนะฮะสำหรับใครนะครับที่ถามหา warp นะครับเดี๋ยวผมปักไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะฮะแล้วใครที่อยากได้สูตรอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับมาดูจังหวะนี้ต่อเนื่องไหมเรียบร้อยครับต่อเนื่องไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับปะไหลยาวๆนะครับจังหวะนี้คูณ2มาคือถ้าใครอยากปั้นเนี่ยทุกคนต้องทำแบบไปทีละขั้นนะครับคืออย่างน้อยเนี่ยมันต้องใช้เวลานะครับจะได้เยอะจะได้น้อยนี่ขึ้นอยู่กับทุนที่เรา bet ไปเลยนะครับก็ขึ้นกับช่วงเวลาที่เราเล่นด้วยตอนนี้ผม bet ไปเรื่อยๆนะครับผมยังไหลยาวๆนะครับอันนี้เป็นคลิปเฉพาะคนที่งบน้อยเลยนะทุกคนนะคนหาใน YouTube อะไรเงี้ยหาไม่เจอว่างบน้อยต้องเล่นยังไงบ้างอะไรบ้างก็มี FC ขอมานะครับผมก็เลยจัดให้มาเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะครับผมลุยกันยาวๆเลยจังหวะนี้นะครับโอ้โหไหลมายังไงครับจังหวะนี้ คือถ้างบน้อยเนี่ยทุกคนแบบหวังอยู่อย่างเดียวเลยก็คือ scatter หรือ free game ใช่ไหมอย่างที่ผมบอกนะครับคือถ้าไล่ bet น้อยไปมากเนี่ยก็เข้าง่ายเหมือนกันนะครับคือบางคนบอกว่ามันเข้ายากเนี่ยเป็นเพราะว่าใจร้อนมากกว่านะครับอันนี้ผมปล่อยไหลเลยนะทุกคนนะทุกคนจะเห็นว่าผมยังไม่หยุด bet เลยนะครับผมยังหมุนเรื่อยๆนะครับ คือยังไง free game ก็มานะครับผมเพราะว่าเราไล่ step ไปอย่างที่ผมบอกนะครับจำไว้เลยนะครับผมงบน้อยแต่ไล่ bet มันก็ออกเหมือนกันนะครับ scatter ถ้าได้ free game มานี่คือใจชื้นและโล่งแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมมากดมือบ้างดีกว่านะครับผมพยายาม bet สลับกันนะครับผมกด auto ไปแล้วกดมือบ้างคือสูตรนี้เนี่ยผมลองบ่อยมากนะครับผมช่วงที่ผมแบบงบน้อยๆลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆนะครับผมจนได้มาเจอนี่แหละฮะมาผมปล่อยไหลต่อนะครับผมยังกดเรื่อยๆนะครับผมอุ้ยคูณ2มาจังหวะนี้โอ้โห scatter เข้าครับเห็นไหมฮะโล่งแล้วตอนนี้โล่งแล้วคือถ้าคนเล่นไม่ใจร้อนนะฮะมันจะดีมากนะฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับกับ scatter รอบนี้นะครับโอ้โห แสงสีทองอลามเลย มา10หมุนนะฮะทุกคนมาลุ้นไปพร้อมกันนะครับผมใครที่กำลังหาสูตรง่ายๆเนี่ย step ง่ายๆเนี่ยคือผมสอนในช่อง YouTube หลายคลิปมากเลยนะฮะก็ถ้าอยากรู้สูตรไหนก็ลองไปหาดูกันเอานะครับในช่องผมหรือว่าสูตรไหนที่ผมยังไม่เคยทำก็คอมเมนต์แนะนำให้ผมทำก็ได้นะครับแต่ถ้าสูตรไหนลองแล้วไม่ work นะครับก็อย่าเสี่ยงดีกว่านะครับมา6รอบสุดท้ายนะครับขอลุ้นหน่อยเลยแล้วกันนะครับลุยกันยาวๆนะครับคูณ10รอบนี้ขอให้หมานๆหน่อยเถอะนะครับผมให้มันสมกับที่ใช้สูตรไปเมื่อกี้ด้วยนะมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผมโอ้โหคูณ18มาเหลืออีก2รอบสุดท้ายมาขอลุ้นหน่อยเหอะขอเน้นๆโอ้โหคูณ20มาลงมายาวๆลูกพ่อป้าบเขาให้ 1,000 ครับผมเรียบร้อยเห็นไหมง่ายทีเดียวนะครับผมแค่ใจเย็น 1,300 นะฮะเห็นไหมจากตอนแรกผมมีทุนแค่ 30-40 บาทนะครับผมตอนนี้ปั้นมาเป็น 1,300 แล้วยังได้ยาวๆอยู่นะครับก็สำหรับใครที่จะเอาไปใช้นะครับก็ดูช่วงเวลาแล้วก็ดูงบตัวเองด้วยนะครับไม่ใช่กูจะลงก็ลงหมดเลยอะไรประมาณนี้นะครับไม่เอานะฮะ step ต่อไปเข้า scatter รอบแรกไปแล้วเรา bet ไปที่10 บาทครับผมแล้วก็กดมือยาวๆเลยจังหวะนี้นะครับเพราะว่าทุนจาก30 บาทเราขึ้นมาเป็น 1,300 แล้วผมว่ามันต้องมีต่อแน่นอนนะครับคูณ4มายาวๆครับผมลุยฮะลุยยาวๆฮะย้ำนะครับต้อง bet ไปทีละขั้นนะครับผม bet ไปที่10 บาทตอนนี้ผมอยากได้กำไรนะครับต้องทำยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับพยายาม bet ให้มัน balance กับงบที่เรามีนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับทุกคนนะงบเรามีประมาณนี้แล้วเราก็สามารถ bet 10 บาทได้นะครับตอนนี้คูณ4มาแล้วนะครับผมยังรอยาวๆอยู่นะครับผม scatter เกือบแล้วนะฮะโอ้โหใจลอยเลยเมื่อกี้มาทุกคนก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับในการทำคลิปต่อไปนะครับได้เวลาเปลี่ยนเป็น bet auto แล้วนะครับทุกคนนะผมกดไปที่50 ครั้งละกันนะครับผมแล้วก็ปล่อยยาวๆเลยนะครับผมรอมันเข้า อย่าใจร้อนนะครับถ้าใจร้อนไม่ได้นะทุกคนนะใจร้อนนี่แบบพังแน่นอนมาเรามาลุ้นกันต่อนะครับผมยังปล่อยไหลยาวๆนะครับผมอันนี้ bet ไป50 ครั้งนะครับผมมาลุยกันยาวๆตอนนี้อยู่ที่คูณ2นะครับผมป้าบเขาให้ครับผมมาไหมดอกนี้มาไหมมาไหมได้44 บาทนะฮะ ยังไหลต่อได้ยาวๆนะครับตอนนี้กำไรนะครับผมปาไปที่70 กว่าบาทแล้วนะครับผมยังอยู่ที่คูณ2นะครับผมจะคูณมันจะเพิ่มขึ้นไหมเราต้องรอดูนะฮะ มา ไปดูกันต่อนะครับผมใครที่จะลองสูตรนี้นะครับก็เช็คให้ดีๆนะครับว่าเวลาที่เราเล่นเนี่ยมันแตกดีหรือเปล่านะครับหรือว่าเกมในช่วงเวลานั้นแตกดีหรือเปล่านะครับว่าเล่นเกมอะไรบ้างยังไงบ้างก็เช็คกันดูหน่อยละกันนะฮะสาเหตุที่ต้องเช็คก่อนนะครับเพราะเวลาคนเล่น fail มาชอบมาโทษนู่นโทษนี่นะอุ้ยคูณ6มาได้มา114 บาทนะครับผมมาไปต่อตอนนี้150ไหลอีกหรือเปล่าคูณ6นะฮะ หมุนไป50ทีนะครับเมื่อกี้นะอย่างน้อยมันก็ยังได้กำไรนะครับจากตอนแรกผมมี30กว่าบาทเองตอนนี้ผมปาไป จะ 2,000 แล้วนะครับผมแต่หลายคนนะครับงบน้อยแต่ว่าไม่ได้ขนาดนี้นะครับผมอันนี้ก็คือ1เลยก็ต้องเล่นแบบมีสติด้วยนะครับผมอย่าหัวร้อนนะฮะและก็อย่าข้ามขั้นตอนด้วยนะครับไม่งั้น fail ขึ้นมานะด่าผมอีกนะฮะ <laughs> ตอนนี้กำไรเราอยู่ที่ 1,500 นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาปั่นกำไรกันเรื่อยๆดีกว่านะครับทุกคนเนาะคือ step ง่ายๆอย่างที่ผมบอกไปเลยทุกขั้นตอนนะครับทุกคนกรุณาจำให้ได้นะครับผมแค่จำได้อย่างเดียวไม่พอนะครับต้องใช้ให้ถูกวิธีด้วยถูกเวลาแล้วก็ถูกทุกขั้นตอนนะครับผมสำคัญมากคือมันอาจจะไม่ได้ผลตลอดนะครับแต่ว่าเท่าที่ลองมาเนี่ยผมว่าสูตรนี้น่าจะใช้ได้ผลสุดแล้วนะครับผมมีเปอร์เซ็นต์เข้ามากกว่าสูตรอื่นนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะผมก็ไม่ได้ลองหมดทุกสูตรนะทุกคนก็ลองจำไปใช้กันดูนะครับผมมาเรามาหมุนต่อกันชิวๆนะครับผมหมุนกันยาวไปนะครับมาขอดอกนี้คูณ2มานะครับผมยาวไปอีกยาวไปอีกหลายต่อไหมยังหลายต่อนะครับผมนิดเดียวก็เอาเฮ้ยโอ้โหฟาดเรียบเลยจังหวะนี้57 บาทนะครับผมกับทุนที่ bet ไป10 บาทเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห scatter เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเห็นไหมเข้าง่ายมากเลยกับสูตรนี้นะฮะคือเปอร์เซ็นต์ในการแตกมันก็มีไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะครับโอเคเดี๋ยวถ้าจบ scatter นี้แล้วเดี๋ยวเราไปสรุปกำไรกันว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับให้มันสมกับที่ใช้สูตรไปหน่อยเหอะนะครับผมทุกคนไม่ต้องกังวลนะครับหากใคร scatter ยังไม่เข้าเมื่อลองสูตรนี้ไปแล้วนะครับก็ใจเย็นๆนะครับผมจะเข้าช้าเข้าเร็วอยู่ที่ดวงเราด้วยนะครับแล้วก็อยู่ที่ช่วงเวลาที่เราเล่นกันด้วยนะครับผมมาเหลือ4ตาสุดท้ายนะครับผมขอเท่าไหร่ดีทุกคนคูณ12มาแล้วตอนนี้ผมว่าน่าจะได้กำไรดีอยู่นะครับในช่วงนี้นะครับก็ทุกคนอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับผมมาลุ้นกันต่อนะครับกับคูณ14ในดอกนี้นะครับอุ้ยคูณ16มาเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ได้100 กว่าบาทแล้วอันนี้ก็คือกำไรแล้วนะทุกคนนะกำไรในจำนวนนี้เราสามารถเอาไปต่อทุนได้เรื่อยๆเลยนะทุกคนนะถึงมันจะน้อยนะครับแต่ว่าก็คือกำไรแล้วแหละก็ดูทุนที่เรา bet ไปดิเรา bet ไปเท่าไหร่เรามีทุนเท่าไหร่30 บาทเองสูตรนี้นะครับหลังจาก scatter ผ่านไป 2-3 รอบนะครับก็เริ่มแตกดีมากกว่าเก่าแล้วนะครับผมแรกๆอาจจะเข้าช้านิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมพอแตกรอบ2รอบ3มาแล้วมันแตกรัวๆเลยจะได้เยอะได้น้อยนี่ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับผมกำไรผม 1,700 แล้วตอนนี้นะครับคือถ้าเป็นทุกคนนะคนดูที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับผมถ้าได้ประมาณนี้ก็ถอนออกกันได้เลยก็ได้นะครับผมหรือว่าใครแบบอยากจะเอาไปต่อทุนอีกเรื่อยๆก็พยายามเล่นแบบมีสตินะครับผมลั่นมาดอกนี้นะครับผมโอ้โหคูณ2ดอกนี้เท่าไหร่ดอกนี้เท่าไหร่นี่ดอกธรรมดานะ240นะครับผมมาเดี๋ยวไปลุยกันต่อนะว่าจะได้เท่าไหร่นะครับผมยังลุยได้ยาวๆนะจริงๆอ่ะนะครับผมแต่ว่าผมมาสาธิตให้ทุกคนดูว่าแบบสูตรนี้มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมสูตรนี้เนี่ยบางคนแบบ bet ไม่กี่บาทนะครับแต่ว่าแตกเป็นหมื่นก็มีเยอะแยะไปนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนเวลาเล่นห้ามท้อเด็ดขาดนะครับผมกำไรตอนนี้ผมแตะไปที่ 2,000 แล้วเห็นไหมแป๊บเดียวผมได้ 2,000 แล้วง่ายๆเองนะครับผมสูตรง่ายๆ trick ง่ายๆนะครับทุกคนสำหรับใครที่ขอ warp นะครับเดี๋ยวผมจัด warp ไว้ให้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับ bye bye ใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้บังอ๊อดด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาทำคลิปอีก